เอามาดูโอ้ข่าวงามสวัสดีครับลุง สวัสดีครับป้า เป็นไงได้เกี่ยวเราจักไร่จักเอ่ย
สี่ไร่จ้ะ
สี่ไร่ได้จัก
ได้อุ้มนึง
ได้อุ้มหนึ่งอุ้มหนึ่งนี่ประมาณจักโล
อุ้ยจักบ่เคยได้จักที
ไม่ ไม่ครับ อันนี้ก็ถือว่าเขาดีใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้วันนี้แดดไม่ออกก็แดดจังหวะเนาะ
จ้ะ
ตาเขา ก็ อันนี้พอเขาเกี่ยวปุ๊บก็ให้เขามาลงลุ่มนี่เนี่ยก็เตรียมพื้นที่คอยใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้เกี่ยวตั้งแต่เมื่อวานหรือเมื่อเช้า
เมื่อเมื่อเมื่อลงเมื่อกี้นี่
แต่ก็เกี่ยวมาเช้าเนี่ย
จ้ะ
อืม โอ้ พอใจไหมเขาปีนี้
พอใจครับ
พอใจ <laughs> ราคาผมเห็นแถวนู้นเขาสิบบาทสิบเอ็ดบาทแล้วเจ้าเลยแต่เจ้า
อ๋อ
ก็เขาแบบนี้นะครับเนี่ย ก็ประมาณนั้นแหละมั้งที่เห็นเขา
เกี่ยวเกี่ยวละขายเลย
สิบเอ็ดบาทกว่าก็พอขาย
จ้ะ
เขาเห็นมันมีเห็นที่ผมไปถามไอ้แถวแถวนู้นสูงเขาบอกว่า
จ้ะ
สิบบาทก็มีสิบเอ็ดบาทก็มีแล้ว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 แต่เขา
อันนี้เขาเนี่ยมันมันมันล่มไง
อ๋อ
มันล่ม
ลมแรงเลยเขาลม
เออเขาล่ม
นี่
ใส่ปุ๋ยหมาก
ฮะ
ใส่ปุ๋ยหมาก
ใส่ปุ๋ยมากก็มีดีอีกแหละ <laughs> อ๋อแต่มันอ่อน
ต้นมันอ่อน จ้ะ
ก็ต้องหาจังหวะเนาะว่า
ใช่
เองก็คอยเรียนรู้จากธรรมชาติเนาะจะใส่อาจจะต้องเปลี่ยนสูตรปุ๋ยดึงไหมเนาะ
จ้ะ จ้ะ อันนี้ก็ใส่ ชีวภาพจ้ะจ้ะกาทางน่ะ
อ๋อครับ
อย่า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 ไป
อันนี้ก็สีไล่ดีเลยจักอุ้มครับลุง
กลุ่มเดียวครับ
อุ้มเดียว
เต็ม
โอเคครับวันนี้ก็มามาดูพี่น้องไปเห็นตากลานตรงนี้เขาเรียกลานอะไรครับเนี่ยเดินอะไร
วันบุหมู่สองจ้ะ
ไออันนี้เป็นที่สาธารณะเนาะของเทศบาล
จ้ะ
ให้พวกเราพี่น้องมัน
จ้ะ
เอ่อมาใช้สอยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณเทศบาลดา
หมู่สอง
ครับอันนี้อยู่ป้าอะไรเนาะยายอะไรเนาะ
ยายสมหมายจ้ะ
ยายสมหมายนี่ตาอะไรครับ
ตาดำรง
ตาดำรงคนบ้านบุ
จ้ะ
บ้านบุหรือบ้านด่านคุณทบ
บันบุหมูสอง
วานี่แหละวัดบุวา
เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปกับผมหน่อยลุงก็เหรอหนึ่งสอง <laughs> โอ้ใจเอาใจเอาเยี่ยมเยี่ยมครับ